เรารักกันไม่ใช่เหรอครับ
เฮียว่าเกื้อเข้าใจผิด
แล้วทำไมพอเกื้อถามเฮียว่า
ถ้าหนูเกื้อถามว่าเฮียรักหนูเกื้อไหม เฮียว่ามันยังไม่ใช่
เฮีย
หนูเกื้อกลับไปก่อนเถอะ เฮียยังเคลียร์งานไม่เสร็จ เดี๋ยวให้คนไปส่ง
ก็ถ้าเราสองคนไม่ได้รักกัน งั้นก็ถอนหมั้นกันไปเลย
หนูเกื้อ
แปลกจังเลยนะครับ ทำไมจู่ๆเกื้อก็ทำอะไรไม่ถูกใจเฮียสักอย่าง
嗯。我们改变了态度，接纳了对方，我们委屈了自己，成全谁的梦想？只是这样的日子还剩下多少已不重要。时常想起过去的温存，它让我在夜里不会冷。你说一个人的美丽是认真，两个人能在一起是缘分。
สายสิญจน์เนี่ย ผูกไว้ที่ข้อมือ เหมือนคำอวยพร ที่จะติดตัวตลอดไปนะ เป็นสัญญา สัญญาว่าเหลียน จะดูแลน้องตลอดไป
ครับ เหมือนกันเลยคุณพ่อกับคุณแม่มีเหมือนกันด้วย รู้แล้วคุณตาจัดงานแต่งงานให้เกื้อกับเฮียเพราะเกื้อรักเฮียใช่ไหมครับ
泪都锁在自己的眼眶，让你去疯，让你去狂，让你在没有我的地方坚强。早知道是这样，如梦一场，我又何必把泪都锁在自己的眼眶？让你去疯，让你去狂，让我在没有你的地方疗伤。